มายามกั้ง มาแววมาแวบ Ställa bredvid varandra va? ปกติเราเป็นคนดึงเองแต่ว่า อยากถ่าย โอ้ยพอรอตอนจะมาถ่ายดันไม่มี <laughs> Finns inget. ไม่มีกั้งค่ะ ได้สองตัว
Så att det var bättre.
Jag vet att jag ska filma.
Så att det var bättre.
Kanske jag har fel igen. Ja. อีกอันอีกอัน อีกอันก็ หลายตัวอยู่ ที่จับกล้องก็ไม่เอามาจ้ะ ลืมคิด <laughs> คิดว่าจะไม่ถ่าย แต่ตอนได้เยอะๆก็อยากถ่ายคราวนี้ พอตอนจับกล้องขึ้นมาไม่เยอะซ้ำ ลมไม่ค่อยแรง ถ้าลมแรงๆเราก็ต้องเป็นคนดึงเองจ้ะ สุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย
Ja, kan vi ta hand om den?
อยู่ใต้เรือมาแล้วมาแล้ว
Jävlar!
เคิงเลย เออ เอา ställa i ordning lite. อันที่สองจะได้ไหม อันแรกได้เยอะ อันที่สองอ่านไม่ได้ หนักนะ อยู่ใต้เรือด้วย อันที่สองไม่เยอะเท่าไรจ้า อันแรกแบบเยอะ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 เลย ไปดูไปดู ที่จับกล้องไม่ได้เอามา กลัวโทรศัพท์หลุดมืออยู่ด้วย อันแรกเต็ม อันที่สองนิดเดียว ดูอันที่สามสิ ทั้งหมดหกอันจ้ะ นู่น ก็พอได้ <laughs> พอได้ พอได้สักหน่อยอยู่ โอ้ย มันมาทางนี้ กลัวโทรศัพท์หลุดมือเถอะเด้ เรือมันก็พัดไปเรื่อยๆจ้ะ มาแล้ว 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 เออ ดีงามค่ะ ดีงามค่ะ อันนี้ ถอนหายใจเฮือกเฮือกทุกคน คนที่ไม่ทำอ่ะ <laughs> คนที่ไม่ได้ถ่าย คนที่ไม่ได้เป็นครีเอเตอร์ถอนหายใจเฮือกเฮือก อันนี้ไม่เยอะจ้า แต่ก็โอเคอยู่นะ ก็ยังดีกว่าเมื่อ3 ปีที่แล้ว เมื่อ3 ปีที่แล้วเราได้7 ตัว ที่วันหนึ่งได้5 ตัว ที่วันหนึ่งได้7 ตัวก็เลยเลิกตกไปจ้ะ กี่อันละ ett två tre fyra fem sex นี่ครบแล้วค่ะ เดี๋ยวไปแกะออกก่อนเด้อจ้ะ ตัวใหญ่ก็มีจ้า ตัวน้อยก็มี ยั่วเยะยั่วเยะ ประมาณนี้จ้ะ อันนี้ขึ้นมาแล้ว อันแรก โดนบ่นโดนบ่น โดนบ่นว่ามึงจะถ่ายอะไรนักหนา เหมือนเดิมเลยจ้ะ อันแรกจะได้เยอะ อันที่สองก็จะได้น้อยลง น้อยลง
Ser likadana ut. Bara småfisk.
ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ แต่ว่าได้ไม่กี่ตัว อันนี้นะ อันนี้เดี๋ยวเป็นตา นักอยู่เด้ เด่นอ๋อ พอประมาณ อุ้ย เยอะอยู่ ก็ดีอยู่จ้ะ ขึ้นมาแล้ว แต่ว่าก็เหมือนเดิมแหละ ถ้าเธอจะถ่ายทำไมนักหนา <laughs> ขอฉันถ่ายหน่อยเถอะ มาแล้ว มาแล้ว อันนี้ไม่เยอะค่ะ ลมพัดเรือหนีไปทางอื่น เบอร์ยาโบรส พอเราถ่ายแล้วมันเหมือนจะไม่เท่าไรจ้ะ ไม่ค่อยเยอะ อันนี้อันที่ห้าแล้ว อันพวงหนึ่งมีหกอันจ้ะ มีรอบหกอัน
Vad små.
นี่ โอ้ ดมได้จ้ะ สูตรฉันเนี่ยนะคะ อันนี้อันสุดท้ายแล้วค่ะ อันที่หกจ้ะ พวงหนึ่งมีหกรอบหกอันจ้ะ อันนี้ อันสุดท้าย โอเค จ้า
Nästan bara för små. Titta.
อูจีโอ อันนี้ที่เอามาใส่ ในกะละมังแล้วจ้ะ อันนี้อันแรก อันแรกจะได้เยอะทุกทีเลย แต่พออันหลังๆก็จะน้อยลงน้อยลง
Där var en kräfta. En kräfta. Bättre än ingen kräfta.
Det finns en som
Ja. Kunde faktiskt att jag var betydligt kallare.
Vill du filma på din telefon?
Nej, jag vill inte se dem där. De är så jävla små.
Bättre än ingenting i alla fall. Bättre i Karlsborg i alla fall.
Den har varit i Karlsborg också. Nej.
มาแล้ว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  นี่
Det var någon stor.
ไหน เห็นไหมเห็นไหม อันนี้อันสุดท้ายแล้วตัวใหญ่อยู่เด้อ Titta, titta. Oj, vad stora. Titta på kron där. Jävlar. ดึงอันถัดไปจ้ะ ไม่รู้จะได้ไหม พวงสุดท้าย โอ้ลิ duktig Linus. Duktig, du har mest.
Ja, som vanligt. Jag säger det, min alltid bra.
Inte igår, inte igår, igår. <laughs> Vad minns.
Jag menar inte med igår.
<laughs>
Jag vet ingenting. Jag vet inget.
Men den vet att du kommer idag. Ägare kommer idag.
Ja, det kan vara lite bättre.
อ้วนพี่อ้วนจะเอ๋
Mm.
<laughs> มาแล้วมาแล้วเหลืองเหลืองเห็นกล่องใส่เหยื่อเหลืองเหลืองมองด้วยตาเปล่าจะเห็นแล้วจ้ะว่าได้กั้งหรือไม่ได้กั้งก็เห็นแล้วแหละว่ากั้งมันจะทองทองสีขาวๆตัวกั้งก็จะสีเทาๆเวลาอยู่ใต้น้ำ
Mindre fast en del stora faktiskt.
ไกลหมดแล้วไกลหมดแล้ว อันนี้ให้พี่อ้วนมาดึง เราอยากถ่ายคลิป โดนบ่นอยู่ แต่ว่ายอมให้บ่น เราก็ยอมให้บ่นเพื่อเราจะได้คลิป
Det är lite större här faktiskt.
มาแล้ว Den här stället, den här stället är stora, fina.
Ja, faktiskt.
Fan. Det är bra. Ja, det finns stora.
Ja, kanske vi kan börja.
Det finns en kvar, va?
Nej.
Jo, jag ser den där.
Den sista. Då måste jag filma. Där kommer อันสุดท้ายแล้วค่ะ
Den var
สุดท้ายแล้วจ้า นี่ โอ้ยพวงนี้ พวงนี้ โอเค พวงนี้ได้เยอะ นู่นนู่นนู่นยังไม่ทันได้แกะออก แล้วอยู่ในถังนู่น ก็จะประมาณนี้ละจ้ะ มากัน3คนวิดีโอว่าแม่
Jag har inga problem.
อันนี้ลูกชายค่ะ <laughs> ลูกชายพี่อ้วน อันนี้พี่อ้วน โอเคจ้ะ ขอบคุณที่รับชมจ้ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
Finns någonting.